อธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเวลานี้ขอพระเจ้าอวยพรให้หัวใจของเราพร้อมที่จะรับพระคำของพระเจ้า และขอพระอวยพรให้เราได้เข้าใจพระธรรมฮักกัยเพราะพระธรรมฮักกัยผู้เผยพระวจนะนั้นได้ท้าทายเราอย่างมากมายในเรื่องการรับใช้ ในเรื่องการสร้างคริสตจักรในเรื่องการสร้างฟื้นฟูคริสตจักรของพระเจ้าขอพระอวยพรข้าพระเจ้าในเช้าวันนี้จะอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์มอบเวลาขณะนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อ่ะพี่น้องเรามาดูพระธรรมฮักกัยด้วยกันนะครับ ก็รู้สึกว่ายังดังไปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะพี่น้องกลับมาพระธรรมฮักกัยด้วยกันนะฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้พูดถึงหัวข้อที่เพราะว่าข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับพระธรรมฮักกัยนะฮะ พี่น้องเรามาดูอีกนิดหนึ่งนะฮะผมอยากจะพาพี่น้องดูในพระคัมภีร์นะฮะพระธรรม ฮักกัยบทที่หนึ่งข้อสองถึงข้อที่แปดนะครับเราจะอ่านจากพระคัมภีร์ด้วยกัน พระธรรมฮักกัยบทที่หนึ่งนะครับข้อที่สองถึงข้อที่แปด พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างนี้บอกว่า พระยาเว จอมทัพตรัสดังนี้ว่าประชาชนพวกนี้กล่าวว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะสร้างพระนิเวศของพระยาเว แล้วพระวจนะของพระยาเวจึงมาโดยผู้เผยพระวจนะฮักกัยว่านี่เป็นเวลาที่พวกเจ้าเองอาศัยอยู่ในบ้านที่มีไม้บุ แต่พระนิเวศนี้ถูกทิ้งให้พังทลายหรือ เพราะฉะนั้นบัดนี้พระยาเวจอมทัพจึงตรัสว่าจงพิจารณาความเป็นอยู่ของพวกเจ้า พวกเจ้าหว่านมากแต่ก็เกี่ยวน้อยพวกเจ้ารับประทานแต่ไม่เคยอิ่มพวกเจ้าดื่มแต่ก็ไม่เคยหยุดกระหายพวกเจ้านุ่งห่มแต่ก็ไม่อบอุ่นคนที่ได้ค่าจ้างก็ได้ค่าจ้างมาใส่ถุงที่มีรูรั่ว พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ว่า จงพิจารณาดูความเป็นอยู่ของพวกเจ้า พระยาเวตรัสว่าจงขึ้นไปบนเนินเขาและนำไม้มาสร้างพระนิเวศแล้วเราจะมีความพอใจในพระนิเวศนั้นและเราจะได้รับเกียรติ พี่น้องอันนี้เป็นข้อเป็นตอนที่สำคัญนะที่เป็นการท้าทายของพระเจ้าในพระธรรมฮักกัยพระเจ้าใช้แทนตัวเองว่าเป็นอะไรฮะ เป็นอะไรพระเจ้าอะไรฮะ พระยาเวห์จอม จอมทัพนะฮะพระเจ้าพูดในแง่ของพระองค์ทรงเป็นแม่ทัพนะฮะจอมทัพที่นำทัพ อยู่นะฮะแต่ทีนี้ประเด็นที่สำคัญพระวจนะของพระเจ้าที่นี่บอกว่าพระยาเวห์จอมทัพบอกว่าประชาชนพวกนี้กล่าวว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะสร้างพระนิเวศอันนี้เป็นความคิดของอิสราเอลในเวลานั้นบอกว่าการสร้างพระวิหารยังไม่ถึงเวลา นะฮะพี่น้องเราอย่าลืมนะครับว่า ในเวลานี้เนี่ยนะฮะพระนิเวศของพระเจ้าที่เยรูซาเล็มเนี่ยถูกทำลายใช่ไหมฮะถูกทำลายจากบาบิโลนและพระนิเวศยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นและยังไม่สมบูรณ์ นะฉะนั้นพระเจ้าท้าทายฮักกัยเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะให้ท้าทายประชาชนของพระเจ้าคืออิสราเอลเนี่ยให้เขาสร้างพระนิเวศให้ดีนะฮะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าประชาชนเนี่ยอาจจะบอกว่ายังไม่ถึงเวลานะฮะแต่ในข้อที่สามบอกว่า แล้วพระวจนะของพระยาเวห์จึงมาโดยผู้เผยพระวจนะฮักกัยว่านี่เป็นเวลาที่พวกเจ้าเองอาศัยอยู่ในบ้านที่มีไม้บุ แต่พระนิเวศนี้ถูกทิ้งให้พังทลายหรือ เป็นคำถามที่พระเจ้าถามกลับไปที่ประชาชนอิสราเอล ถามว่าอย่างไรครับ ถ้าถามไปชาวบ้าน
เจ้าสร้างบ้านคล้ายๆทำนองว่าเจ้าสร้างบ้านอย่างดีแล้วทำไมถึงปล่อยให้นิเวศของเราเนี่ยร้าง
อ่า อ่า ถ้าเราพูดแบบชาวบ้านธรรมดาเนี่ย เจ้าอยู่เพื่ออาณาจักรของเจ้าแต่อาณาจักรของพระเจ้าไม่เคยดูแล ใช่ไหมคือพระเจ้ากำลังตรัสว่าเฮ้ยพวกเจ้านะนะฮะ ดูแล ได้มาทั้งหมดเอาไปพัฒนาบ้านตัวเองหมดนะฮะแต่ว่าปล่อยให้บ้านของเราเนี่ยพังอะไร อันนี้คือคำพูดธรรมดาแบบชาวบ้านถ้าพระเจ้าพูดนะฮะฉะนั้นพี่น้อง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าท้าทายนะฮะ พระเจ้าท้าทายอิสราเอลบอกว่าเฮ้ยเราต้องสนใจพระนิเวศของพระเจ้า เราต้องสนใจอาณาจักรอ่าไม่ใช่อาณาจักรคริสตจักรของพระเจ้า นะฮะฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้พี่น้องครับ อะไรที่ทำให้พระเจ้าพอใจ ระหว่าง ทำให้บ้านตัวเองใหญ่โตมโหฬารมีเครื่องใช้ทุกอย่างดีทุกอย่างไฮเทคหมดแต่ปล่อยให้คริสตจักร ไม่ได้มีอะไรเลย พี่น้องว่าถ้าตามพระคัมภีร์นี้พระเจ้ามองดูที่ไหนก่อน พระเจ้าบอกโอ้ยลูกเราเก่งมากดูแลบ้านของเจ้าดีมากดีแล้วดีแล้วดีแล้วดีป่ะ แต่พระเจ้าบอกว่ายังไง พระเจ้ากล่าวตำหนิ ใช่ไหมเป็นคำตำหนิบอกว่าเฮ้ยทำไมพวกเจ้าดูแลแต่บ้านของเจ้า แต่บ้านของเราไม่ดูแล อันนี้เป็นคำตำหนิของพระเจ้านะฮะเป็นคำตำหนิที่บอกว่านี่แน่เวลาที่พวกเจ้าเองอาศัยอยู่ในบ้านที่มีไม้บุกแต่พระนิเวศนี้ทิ้งถูกทิ้งให้พังทลายหรือ เป็นคำตำหนิของพระเจ้าที่มาถึงอิสราเอลนะฮะเพราะว่าอิสราเอลกลับจากบาบิโลนใช่ไหมฮะแล้วก็เขาก็พยายามเอาใจใส่บ้านช่องของตัวเองเพื่อพัฒนาแล้วก็ทำบ้านช่องตัวเองให้ให้ดีนะฮะ แต่ว่าในขณะเดียวกันพี่น้องผมก็ไม่คิดว่าอิสราเอลก็คงจะทิ้งพระนิเวศหรอกนะฮะแต่ว่า พระเจ้าก็บอกว่าการให้ความสำคัญเนี่ยอันดับมัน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 ผิดไปนะผมเข้าใจว่าอิสราเอลเมื่อเขาสร้างบ้านอะไรของเขาเสร็จก็คงจะมาดูแลพระนิเวศเหมือนกันนะฮะแต่พระเจ้าบอกว่าอันดับหนึ่งคืออะไร ดูแลอะไรฮะ
พระนิเวศ
ดูแลพระนิเวศแต่อิสราเอลคิดว่าอันดับหนึ่งของเขาคือ
บ้านของเอง
บ้านเขาเองเพราะว่าฉันไม่มีที่อยู่นี่ฉันไม่มีที่นอนนี่ฉันไม่มีอาหน้ามีตานี่นะฮะฉันจะต้องเอาบ้านของฉันก่อนนี่นะฮะฉะนั้นพี่น้องบางทีในงานรับใช้พระเจ้าเนี่ยจริงๆมันดีนะมันดีทั้งสองอย่างแต่ว่าบางทีการวางระดับความสำคัญเนี่ยสำคัญด้วยถูกไหมฮะฉะนั้นคริสเตียนต้องรู้ว่าความสำคัญอันดับหนึ่งสองต้องรู้อันนี้ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นอิสราเอลไม่รู้นะฮะจริงๆผมว่าอิสราเอลไม่ได้ตั้งใจทอดทิ้งพระนิเวศให้ให้เสียเปล่าให้ให้ให้พังทลายนะฮะแต่เขาพยายามดูแลครอบครัวเขาก่อนนะฮะผมก็กลับมาคิดเมื่ออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้บางทีมันไม่ต่างอะไรจากความคิดของคริสเตียนในเวลานี้ ถูกไหม นะฮะ มีอาจารย์คนหนึ่งบอกว่าอเมริกา อยู่ในสภาพแบบนี้เหมือนกัน นะคนอเมริกาส่วนใหญ่สนใจบ้านช่องของตัวเอง นะฮะแล้วก็ ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องพระนิเวศของพระเจ้า เขาจะสร้างบ้านของเขาให้ดีที่สุด นะฮะ แล้วก็ในบ้านเนี่ยพี่น้องรู้ไหมว่าคนอเมริกาตกแต่งมากที่สุดคือห้องไหน อะ ห้องน้ำ คนอเมริกาให้ความสำคัญกับห้องน้ำพี่น้องรู้ไหมฮะห้องน้ำเขาบอกว่าห้องน้ำเป็นที่ไทยทุกปกติมันสกปรกอยู่แล้วฉะนั้นเขาต้องตกแต่งให้ดีที่สุดแต่เขาตกแต่งห้องน้ำอย่างดีนะฮะโอ้ฉะนั้นโถชักโครกอะไรต่างๆที่มันอย่างดีมีอะไรไม่รู้อะไรก็มาจากอเมริกาเนี่ยเขาก็พยายามตกแต่งนะฮะฉะนั้นคนอเมริกาเวลานี้ก็มีความคิดเหมือนอิสราเอลในเวลาเวลานั้นนะฮะผมก็กลับมามองดูอ่าคริสเตียนในประเทศไทยในเวลานี้ นะฮะก็ไม่ความคิดก็ไม่ต่างอะไรมาก นะฮะความคิดก็ไม่ต่างอะไรมากกับอิสราเอล ความในความคิดในแง่นี้คืออะไรคือสนใจ บ้านอาณาจักรตัวเองเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็มาสนใจ คริสตจักรไม่รู้อันดับที่เท่าไหร่ นะผมไม่กล้าบอกว่าเป็นอันดับที่สองนะฮะผมว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าเป็นอันดับที่หนึ่งน่าจะเป็นอันดับที่สองบางอย่างในชีวิตของเขาแล้วก็สำหรับคริสตจักรในความคิดเขาเนี่ยไม่รู้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ อาจจะท้ายๆก็ได้ นะฮะฉะนั้นพี่น้องอันนี้ในความคิดของเราเราคิดว่าเราทำถูกแบบนี้นะฮะแต่พี่น้องในสายพระเนตรในความคิดของพระเจ้าไม่ถูก นะฮะวันนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยถ้าเราตั้งใจจะดูว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นยังไงให้เราดูตรงนี้ นะฮะอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าในความคิดของพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ปรบมือสรรเสริญกับผู้ที่ดูแลอาณาจักรตัวเองอย่างดีแต่ไม่ดูแลพระนิเวศของพระเจ้า อันนี้เป็นความคิดของพระเจ้า นะฮะผมก็อยากให้พี่น้องรู้ว่านี่คือความคิดของพระเจ้านี่คือความสนใจของพระเจ้าพระองค์ไม่ได้มาสนใจอะไรมากมายนักกับบ้านของเราแต่พระองค์สนใจพระนิเวศของพระเจ้านะฮะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกว่า เพราะฉะนั้นบัดนี้พระยาเวห์จอมทัพจึงตรัสว่าจงพิจารณาความเป็นอยู่ของพวกเจ้า นะฉะนั้นสิ่งต่อไปนี้คือสิ่งที่พระเจ้าจะทำคือไม่ใช่เกิดขึ้นกับเขาโดยบังเอิญนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือหนึ่งพวกเจ้าหว่านมากแต่เกี่ยวน้อย นี่ไม่ใช่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะนี่เป็นแผนการของพระเจ้ากับคนที่มีความคิดว่าอาณาจักรเขาสำคัญกว่าและก็คริสตพระนิเวศอันดับรองลงมาสำหรับคนที่มีความคิดแบบนี้สิ่งที่พระเจ้าจะทำกับเขาต่อไปก็คือพวกเจ้าหว่านมากคือหว่านมากคือมันว่าทำเยอะมากทำเยอะมากแต่ว่า ได้ผลน้อย อันนี้คืออันที่หนึ่งที่พระเจ้าจะทำกับกับอิสราเอลนะฮะ อันที่สองพวกเจ้ารับประทานกินแต่ไม่เคยอิ่ม คือไม่รู้สึกอิ่มคือไม่ใช่ว่ากินข้าวไม่อิ่มนะแต่มันไม่รู้สึกเพียงพอมันไม่รู้สึกอิ่มเอิบกับอะไรเลยอิ่มกับอิ่มเอิบมันไม่เหมือนกันคืออิ่มแบบมีความสุขอะนะฮะอิ่มเอิบอย่างเงี้ยมันไม่มีนะฮะอันนั้นคืออันที่สองไม่ใช่บังเอิญนะฮะอันที่สามพวกเจ้าดื่มแต่ก็ไม่เคยกระหาย นะ หลายครั้งเราอาจจะได้โน่นได้นี่มานะครับ เราก็ยังไม่เคยหยุดที่จะกระหายในบางอย่างตามกิเลสของเรานะฮะฉะนั้นบางที คริสเตียนหลายคนลำบากเพราะว่าตามกิเลสของตัวเอง นะตามกิเลสของตัวเองนี่บางทีมันทำอะไรที่เกินกำลังของตัวเองนะฮะแล้วก็มันก็ลำบากอยู่เลยนะฮะ ฉะนั้นพระคัมภีร์ยังบอกต่อไปว่าพวกเจ้านุ่งห่มแต่ก็ไม่เคยอบอุ่น นะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะทำเขาคนที่ได้ค่าจ้างก็ได้ค่าจ้างมาใส่ถุงที่มีรูรั่ว ฉะนั้นใครทำให้รูรั่ว พระเจ้า นะฉะนั้นพี่น้องเราจะเห็นว่าผลของคนที่ไม่ใส่ใจพระนิเวศของพระเจ้ามีสามสี่อย่างนี้เกิดขึ้น พระเจ้าบอกว่าสามสี่อย่างนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของอิสราเอล ถ้าเขายังไม่กลับใจนะครับ ฉะนั้นพระยาเวห์บอกเขาว่ายังไงพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าจงพิจารณาดูความเป็นอยู่ของพระเจ้าพระยาเวห์ตรัสว่าจงขึ้นไปบนเนินเขาและนำไม้มาสร้างพระนิเวศของเรา นะฮะนำไม้มาสร้างพระนิเวศของเรา นะฮะ คำต่อไปนี้สำคัญมากแล้วเราจะมีความพอใจในพระนิเวศนั้นไม่ใช่ที่บ้านเรา แต่พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะมีความพอใจในพระนิเวศไม่ใช่บ้านอิสราเอลนะแต่พระเจ้าจะมีความพอใจในพระนิเวศของพระเจ้า อ้าวประเด็นแรกตรงนี้พี่น้องตอนนี้เห็น มุมมองของพระเจ้าต่อคริสตจักรไหม มีมุมมองไหม เมื่อผมอ่านพระคัมภีร์นี้ทุกครั้งผมเห็นมุมมองนี้ตลอดเวลานะฮะ เราจึงเข้าใจสัจธรรมความจริงที่พระเจ้าเป็นอยู่ก็คือว่าพระเจ้ามีความพอใจในพระนิเวศของพระเจ้า นะฮะ คือพระเจ้าไม่ได้ต้องการพระเจ้าไม่ได้มีความเจ็บปวดอะไรเมื่อเรามีสิ่งทรัพย์สิ่งที่ดีขึ้น นะฮะพระเจ้าไม่ได้มีความเจ็บปวดอะไรนะฮะเมื่อเราทำถูกต้องพระเจ้าก็ยิ่งอวยพรมากขึ้นนะฮะพระเจ้าไม่ได้เป็นคนชอบอิจฉานะไม่ใช่เห็นอิสราเอลเนี่ยดีกว่าอะไรไม่ได้ไม่ใช่แต่พระเจ้าต้องการให้คนของพระเจ้ารู้ว่างานของพระเจ้าสำคัญกว่า นะงานของพระเจ้าสำคัญกว่า พี่น้องผมก็ว่าเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ถ้าสมมติว่าเราไปทำงานในบริษัทใช่ไหม เจ้าของบริษัทก็คงเห็นงานของเขาอันดับหนึ่ง ถูกไหมแต่เจ้าของบริษัทคงไม่เห็นธุระของเราสำคัญมากกว่า งานของเขา นะเพราะเขาเป็นเจ้าของนี่ ถูกไหมฮะเขาเป็นเจ้าของนะฮะ ฉะนั้นเขาจะไม่เห็นธุระของเราสำคัญอะไรมากกว่าที่คงต้องมาทำงาน นะฮะ ผมว่าถ้าไม่มีกฎระเบียบแล้วเนี่ยนะเขาแทบไม่อยากให้เราลาด้วยซ้ำ เขาต้องการให้เรามาทำให้งานเขาดีขึ้นให้งานเขาเจริญขึ้นนะฮะฉะนั้นพี่น้องนี่คือความตั้งใจบางทีบางอย่างแฝงอยู่ในความคิดของมนุษย์อยู่แล้วด้วยความคิดของพระเจ้านะครับฉะนั้นพี่น้องประเด็นที่หนึ่งที่เราควรจะเข้าใจก็คือว่าพระเจ้าสนใจพระนิเวศของพระเจ้านะฮะพี่น้องในข้อที่สิบสองบอกว่ายังไงแล้วเสรุบาเบลนะฮะบุตรเชอาทิเอลและมหาปุโรหิตโยชูวาบุตรเยโฮซาดักพร้อมกับประชาชนทั้งหมดที่เหลืออยู่ได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา อันนี้เป็นข้อที่สรุปและถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะฮักกัยเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเขาทั้งหลายทรงใช้ท่านมาและประชาชนก็ เกรงกลัวเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พี่น้องอันนี้เราขอบคุณพระเจ้าเมื่ออิสราเอลได้ยินคำสั่งได้ยินการเผยพระวจนะของพระเจ้าได้ยินสิ่งที่พระเจ้าพูดแล้วหลังจากนั้นเซรุบาเบลเป็นผู้นำในกษัตริย์ในเวลานี้เป็นผู้นำเนี่ยนะฮะก็คือนำอิสราเอลเนี่ยมาเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้า พี่น้องหลังจากนั้นพี่น้องจะเห็นว่าเมื่อเขาสร้างพระนิเวศของพระเจ้าเสร็จแล้วพระเจ้าเริ่มฟื้นฟูประเทศอิสราเอล นะฮะไม่ใช่ฟื้นฟูก่อนหน้านี้นะฮะแต่หลังจากที่พวกเขาเชื่อฟังและสร้างพระนิเวศของพระเจ้าดูดีหลังจากนั้นพระเจ้าฟื้นฟูประเทศอิสราเอลกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะฉะนั้นถ้าพี่น้องอ่านต่อไปเรื่อยๆพี่น้องจะเห็นนะฮะและถ้าพี่น้องอ่านบทที่สองพี่น้องก็จะเห็นศักดิ์ศรีพระนิเวศพระวิหารของพระเจ้า นะพระเจ้าสนใจนะฮะเอาละฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าฉะนั้นเราดูในบทที่สองข้อที่สี่นิดหนึ่ง นะฮะ บทที่สองข้อที่สี่พี่น้องครับ ตรงนี้ได้กล่าวว่าพระยาเวห์ตรัสว่าแต่บัดนี้เซรุบาเบลเอ๋ยจงเข้มแข็งขึ้นมหาปุโรหิต โยชูวาบุตรเยโฮซาดักเอ๋ยจงเข้มแข็งขึ้นและประชาชนทั้งสิ้นของแผ่นดินเอ๋ยจงเข้มแข็งขึ้นพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าจงทำงานเถิดเพราะเราอยู่กับเจ้าทั้งหลาย พี่น้องคำคู่นี้พระเจ้าตรัสกับพวกเขาหลังจากที่พวกเขาเชื่อฟังพระ พระเจ้าแล้ว นะฮะแต่นั้นพระเจ้าอวยพรเข้าไปเขาเข้มแข็งขึ้นนะฮะอวยพรถึงกษัตริย์เซรุบาเบลนะฮะผู้นำแล้วก็มหาปุโรหิตนะฮะคือโยชูวาและหลังจากนั้นอวยพรถึงประชากรของพระเจ้านะฮะบอกเข้มแข็งเถิดเพราะเราจะอยู่กับเจ้าทำงานเถิดเราจะอยู่กับเจ้าฉะนั้นพี่น้องวันนี้เมื่อเราทำงานของพระเจ้าพระองค์ก็บอกว่าให้เราเข้มแข็งเถิดนะศิษยาภิบาลเอ๋ยให้เจ้าเข้มแข็งเถิดนะธรรมกิจเอ๋ยให้เจ้าเข้มแข็งสมาชิกเอ๋ยเข้มแข็งเถิดทำงานเถิดเพราะเราจะอยู่กับเจ้าอาเมนไหมครับ
อาเมน
เราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องนี่คือคำอวยพรของพระเจ้าเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้านะดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง เราได้มุมมองจากพระธรรมฮักกัยแบบนี้นะฮะอ่ะเรามาดูบทเรียนของเราด้วยกันนิดหนึ่งนะครับ ข้อความพิจารณานะครับของหนังสือพระธรรมฮักกัยเนี่ยนะฮะก็ควรจะพูดตาม บทเรียนนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้บอกว่าไซรัสกษัตริย์เปอร์เซียให้โอกาส ประชาชนอิสราเอลกลับประเทศของตนและสร้างพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าขึ้นใหม่นะฮะประชาชนประมาณ ห้าหมื่น คนได้ตอบสนองการเชื้อเชิญของไซรัสโดยเดินทางกลับบ้านศัตรูของอิสราเอลได้ขัดขวางโครงการสร้างพระนิเวศขึ้นมาใหม่นะฮะขึ้นใหม่นะฮะ ตรงนี้เมื่อเราเห็นเนี่ยเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยนะในขณะที่อิสราเอลบางคนกำลังทำงานของพระเจ้านะฮะก็มีศัตรูเหมือนกันนะฮะถ้าเมื่อเราอ่านเนี่ยได้ผู้สรุปเพราะว่าเราไม่มีเวลาก็คือว่าถ้าเราอ่านเนี่ยมีศัตรูทั้งศัตรูภายนอกแล้วก็มีศัตรูภายในด้วยนะฮะคือศัตรูภายนอกคือคนต่างชาติที่คอยจะรบฆ่าฟันจะขัดขวางงานสร้างพระวิหารของพระเจ้าในขณะเดียวกันพี่น้องคนอิสราเอลด้วยกันก็ขัดขวาง พี่น้องคิดว่าอันไหนมันหนักกว่า
คนภายในนี่แหละ
คนภายในนี่หนักกว่านะฮะเราหนักใจกับคนภายในคนภายนอกเราไม่ค่อยหนักใจหรอกถูกไหมฮะผมก็เหมือนกันนะถ้าเราทำอะไรเนี่ยคนภายนอกมาขัดขวางเราไม่ค่อยหนักใจแต่ถ้าคนภายในก็เราขัดขวางกันเองหนักใจไหมโอ้หนักใจพี่น้องฉะนั้นอิสราเอลเผชิญหน้าแบบนี้นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งกำลังตั้งใจจะทำงานอย่างดีแต่อีกกลุ่มหนึ่งคอยขัดขวาง นะฮะคือไม่ทำด้วยแล้วก็ไม่ให้คนอื่นทำด้วยนะฮะนี่นะคนแบบนี้มันมีทุกที่นะใช่ไหม
ขาย น้ำอยู่
ในที่ทำงานเราก็บางทีมีนะไม่ได้แต่ในคริสตจักรนะในที่ทำงานบางคนมีนะเราตั้งใจจะทำงานสักหน่อยอันนี้ให้ดีที่สุดคอยขัดขวางตัวเองไม่ทำหรอกแต่ว่าเราจะทำดีไม่ได้นะฮะ บางทีในคริสตจักรก็มีเหมือนกันเราตั้งใจจะทำสิ่งที่ดีที่สุดแต่ก็มีคนขัดขวางเหมือนกันนะฮะบอกว่าคือไม่ทำและไม่เอาด้วยนะฮะขัดขวางเนี้ยไอ้น้อง สิ่งที่ หนักใจที่สุดคือคนภายในขัดขวางกันหนักใจที่สุดคนภายนอกเราไม่ต้องไปสนใจมากมันไม่ได้เกี่ยวอะไรมากถูกไหมแล้วก็ขิงกันแล้วก็การการการออกไปนะแต่พี่น้องคนภายในนี่เป็นปัญหามากนะคนภายในนี่เป็นปัญหาดังนั้นพี่น้องพี่น้องที่มาเรียนพระคัมภีร์ตอนเช้านี้เราจะไม่ขัดขวางการทำงานของพระเจ้าไหมครับ เราต้องสนับสนุนเลยใครรับใช้พระเจ้าใครจะไปนำคนมาถึงพระเจ้าใครจะนำสิ่งที่ดีๆเราจะไม่ขัดขวางเขานะฮะให้เขาได้ทำอย่างเต็มที่นะฮะเพราะว่าเราไม่สร้างนิสัยที่ไปขัดขวางอะไรเยอะแยะนะฮะแต่เราสร้างนิสัยที่จะสนับสนุนนะฮะยกเว้นสิ่งนั้นทำผิดต่อพระคัมภีร์ที่ทำให้คริสตจักรพังนะฮะอันนี้เราก็ต้องคุยกันนิดหนึ่งเนี่ยถ้าทำไปแล้วคริสตจักรพังเนี่ยหรือไปสนับสนุนว่าเดี๋ยวทำไปพังไปไม่ดีแต่ถ้าเราเขาทำแล้วคริสตจักรดีขึ้นโอ้ผมยึดหลักการนี้ตลอดก็คือว่าทำไปเลยนะฮะถ้าทำแล้วคริสตจักรดีขึ้นถ้าทำแล้วพี่น้องสมาชิกความเชื่อดีขึ้นผมว่างานแบบนี้ทำไปเลยนะฮะแต่ถ้าทำแล้ว ทำให้คนหนึ่งแตกแยกถ้าทำแล้วคริสตจักร หยุดพัฒนาโอ้อันนี้นี่ไม่ต้องทำดีกว่านี่ไม่ต้องทำนะอันนี้เราไม่ต้องทำสีบานเลยไม่ต้องทำดีกว่าแต่ถ้าอะไรที่ทำแล้วคริสตจักรดีขึ้นอะไรที่ทำแล้วพี่น้องสมาชิกดีขึ้นพี่น้องทำไปเลยทำไปเลยนะครับฉะนั้นนี่คือนั่นก็เป็นหลักการที่เราจะต้องทำแบบนั้นนะแต่พี่น้องในเวลานี้ก็มีศัตรูที่คอยขัดขวางนะครับในที่สุดนะโครงการก็ต้องหยุดลงเห็นไหมฮะทำต่อไม่ได้เพราะว่ามีคนมาขัดขวางนะ ฮักกัยจึงเริ่มต้นเทศนาต่อประชาชนกุญแจของวันเวลาที่เบื้องหลังนะฮะการรับใช้ของพระธรรมฮักกัยอันนี้ก็อาจจะพูดนิดหน่อยก็ได้นะฮะก็อาจจะมีอยู่ในบทเรียนแล้ว นะฮะในปีห้าสามแปดพี่น้องครับก่อนคริสตศักราชไซรัสประกาศกฤษฎีกานะฮะยอมให้ประชาชนกลับถิ่นเดิมคือยูดาห์นะฮะแล้วก็ในปีห้าร้อยสามสิบหกนะฮะเมื่อประชาชนกลับมาก็มีการสร้างแท่นบูชาเพื่อถวายเครื่องบูชาและเริ่มสร้างพระวิหารขึ้นใหม่นะฮะในปีห้าร้อยสามสิบห้าการกดขี่ข่มเหงและกฎหมายที่ออกมาทำให้ประชาชนหยุดการสร้างพระวิหารจึงทำให้จึงทำได้เพียงการวางรากฐานของพระวิหารเท่านั้นนะฮะอันนี้พี่น้องลองดูประวัติตรงนี้นะฮะแล้วก็ในปีห้าร้อยยี่สิบก่อนคริสตศักราชนะครับหลังจากที่หยุดสร้างพระนิเวศมาได้สิบห้าปีนะฮะผู้พยากรณ์ฮักกัยได้กล่าวคำตำหนิเพื่อตักเตือนประชากรของพระเจ้าและในปีห้าร้อยสิบหกก่อนคริสตศักราชสี่ปีต่อมามีการสร้างพระวิหารต่อจนเสร็จนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นพี่น้องมันไม่ได้ง่ายใช่ไหมพอเราดูประวัติคร่าวๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายมีการหยุดมีการเริ่มมีคนท้าทายมีคนขัดขวางมีการหยุดมีการเริ่มใหม่มีการทำนะฮะก็อันนี้คืองานของทำงานบางทีก็เป็นแบบนี้นะบางทีเราคาดว่า ไปโลดอย่างเดียวไม่ใช่แต่เมื่อเราดูประวัติศาสตร์มีคนสนับสนุนไซรัสสนับสนุนนะฮะหลังจากนั้นก็มีการกดขี่ข่มเหงเกิดขึ้นมีกฎหมายเกิดขึ้นหลังจากนั้นเขาก็หยุดสร้างพระวิหารสิบห้าปีนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็หลังจากสี่ปีนั้นเขาก็กลับมาเริ่มสร้างพระวิหารจนเสร็จ รวมกันแล้วกี่ปี กี่ปีนะ รวมไม่เป็นแล้วงานเนี่ย ฮะ อ่ะไม่ต้องรวมแล้วพี่น้อง คนหลายปีอยู่นะโอเค อ่ะแล้วก็เอาเอาเอาอะไรมาบวกกันมาลบกันเสร็จแล้วก็มาดูนะฮะตั้งแต่ปีห้าสามแปดมาจนถึงห้าหนึ่งหกนะฮะอ่ะไอ้น้องนี่คือ ประเด็นที่ผมพูดเรื่องนี้อยากจะให้เราเห็นว่าถ้าเราดูประวัติแล้วเนี่ยการสร้างพระวิหารก็ไม่ได้ง่าย นะฮะก็มีการหยุดมีคนขัดขวางมีคนสนับสนุนก็ แต่ว่าในที่สุดงานของพระเจ้าต้อง สำเร็จนะฮะฉะนั้นเอาละในขณะที่เดินอยู่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้แต่ว่าขอให้เรารู้ว่างานของพระเจ้าต้องสำเร็จ ด้วยวิธีไหนก็ไม่รู้นะแต่เราทำจนสำเร็จจนได้นะฮะเอาไหมครับพี่น้อง เราต้องอย่างนั้นนะฮะเพราะไม่ได้มีคนขัดขวางนิดๆหน่อยๆแล้วก็หยุดไปเลยทิ้งไปเลยนะฮะดังนั้นเมื่อเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะยืนหยัด ทำจนเสร็จนะไอ้น้องรู้ไหมพอทำจนเสร็จศัตรูบางคนกลับมาปรบมือให้อ่าโอ้ดีดีพวกนี้เก่งเก่งเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าบางทีมีคนอย่างนั้นคอยดูว่าไอ้พวกนี้มันทำเสร็จหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะคอยสมน้ำหน้ามันมีกลุ่มที่จะคอยสมน้ำหน้านะโอ้พี่น้องถ้าเราทำไม่เสร็จนะเราได้โดนสมน้ำหน้าเลยนะเห็นไหมฉันบอกว่าอย่าทำสมน้ำหน้าเป็นไงล่ะเนี่ยแทนที่จะให้กำลังใจกับคนเจ็บปวดคนกำลังล้มเหลวอยู่นะแต่ก็มาซ้ำเติมได้อ่ะพี่น้องเราจะไม่เป็นคนแบบนั้นเราจะให้กำลังใจนะครับถ้าคุณทำล้มเหลวไปเราจะบอกเขาว่าไม่เป็นไรทำอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรทำอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่บอกสมน้ำหน้าบอกแล้วอย่าทำ อันนี้ไม่ใช่คำพูดของคริสเตียนแล้วนะคริสเตียนบอกล้มเหลวครั้งหนึ่งไม่เป็นไรทำอีกครั้งหนึ่งลุกขึ้นเราจะช่วยเราจะผลักดันเราจะสนับสนุนเราจะไปกับคุณเราจะช่วยคุณนะฮะมันต้องมันต้องไปอย่างนั้นนะไม่ใช่พอทำล้มเหลวเห็นไหมอย่าทำบอกแล้วอย่าทำเสียเวลาเปล่านะอันนี้พี่น้องอันนี้ไม่ใช่คำพูดที่เสริมสร้างนะครับฉะนั้นคริสเตียนต้องเสริมสร้างพี่น้องบทสรุปของพระธรรมฮักกัยวันนี้ผมจะจบตรงนี้นะครับคือประชาชนที่กลับจากการเป็นเชลยได้ดำเนินชีวิตโดยไม่มีการสร้างพระวิหารต่อมาสิบห้าปีการกดขี่จากการกดขี่จากศัตรูและประเด็นกฎหมายทำให้ดูเหมือนว่าการหยุดสร้างพระวิหารนั้นถูกต้องแล้ว เออเมื่อถูกต้องนะฮะการหยุดสร้างพระวิหารเนี่ยเมื่อถูกต้องนะฮะ เพราะว่ามีกฎหมายด้วยมีอะไรด้วยนะครับ แต่พี่น้องแต่พระเจ้าทรงเห็นว่าเหตุผลของพวกเขานั้นฟังไม่ขึ้น บางทีพี่น้องอย่าไปคิดว่า คนส่วนใหญ่คิดว่าถูกเลยอย่าไปคิดว่าถูกกับพระเจ้านะครับ ถูกไหมนะนี่คนส่วนใหญ่บอกหยุดก่อนหยุดสร้างนะฮะและเราก็อาจจะคิดว่าโอ้ยคนส่วนใหญ่บอกว่าหยุดเราก็เลยหยุดน่าจะน่าจะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะวัดจากปริมาณของคนที่เห็นด้วย แต่พระเจ้าบอกว่าเหตุผลของพระเจ้าพระองค์ฟังไม่ขึ้น พวกเจ้าเอาเหตุผลเลยมาอ้างที่จะไม่สร้างพระวิหารของเรา อ้างเหตุผลเยอะแยะที่จะไม่สร้างพระวิหารเราไม่เห็นด้วยเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นพระเจ้าบอกงี้นะปัญหาของพวกเขา ให้ดูเหมือนว่าเป็นการจัดลำดับที่ผิดอย่างที่ผมได้แนะนำไปนะครับเพราะแทนที่ประชาชนจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเขากลับพยายามที่จะอาศัยอยู่โดยมีชีวิตที่ดีกว่า นะนี่สิ่งที่ทำให้พระเจ้าบอกฟังไม่ขึ้นเลยนะแต่พี่น้องผลที่ได้รับจากความยินดี นะฮะผลที่ได้รับจาก ความยินดีและความพึงพอใจนั้นไม่เต็มไม่เต็มอิ่มพระเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้เขามีความจุใจขณะที่พวกเขายังไม่เชื่อฟัง นะฮะอันนี้บทเรียนได้กล่าวไว้อย่างนี้นะฮะฉะนั้นเมื่อฮักกัยเนี่ยเผชิญหน้ากับผู้นำและประชาชนในสถานการณ์ที่เป็นจริงนะฮะพวกเขาตอบสนองโดยทันทีด้วยความเกรงกลัวและเชื่อฟัง นะพวกเขาตอบสนองเมื่อพระฮักกัยพูดอย่างนั้นนะต่อจากนั้นพี่น้องเป็นไงถ้อยคำของพระเจ้าก็มีมาถึงประชาชนว่า อีกไม่นานจะมีการต่อต้าน อ้าวมาอีกแล้ว นะกำลังจะทำงานพระเจ้าตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะว่าจะมีคนมาต่อต้านในการสร้างพระวิหารแต่พระเจ้าอยู่กับพวกเขานะไม่ต้องกลัวเราจะอยู่กับเจ้าประชาชนได้กลับไปสร้างพระนิเวศพระเจ้าทรงดูแลเรื่องการกดขี่และการฟ้องร้องต่างๆเกิดขึ้นนะฮะในเวลานั้นพี่น้องในเวลานี้บางทีสร้างโบสถ์เนี่ยฟ้องร้องกันเยอะมากใช่ไหม ขึ้นลงขึ้นศาลเหมือนกันนะมีหลายโบสถ์ตอนนี้ขึ้นลงขึ้นศาลเหมือนกันนะเป็นเรื่องบางทีก็ไปกู้แบงค์ไม่อะไรบ้างอะไรบ้างบางทีก็ขาดกันในอะไรบ้างนะโอ้ฟ้องร้องกันน่าดูนะฮะเอาละนะไม่รู้ใครจะไปนั่งหมู่บัลลังก์นะฮะจากนั้นพี่น้องพระเจ้าทรงให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าแม้พระวิหารจะไม่สวยเลิศเท่ากับวิหารของโซโลมอนพระองค์ก็ยังคงอยู่ด้วยกับเขา นะฮะโอ้พี่น้องแสดงว่าวิหารในสมัยโซโลมอนนี่สวยงามมาก สุดยอดเต็มไปด้วยทองคำ เพชรนิลจินดา สวยมาก นะฮะฉะนั้นมีคนอยากได้พระวิหารของโซโลมอน ทุบเอากำแพงไปแผ่นหนึ่งก็ไม่รู้ได้ไปเท่าไหร่นะใช่ไหมเพราะเต็มไปด้วยทองคำเต็มไปด้วยหัวอะไรไม่รู้เยอะแยะนะฉะนั้นทุบคนละแผ่นคนละแผ่นไปก็รวยกันแล้วคนนี้นะอ่ะพี่น้องฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้านะครับ และพระเจ้าก็ตรัสว่าอิสราเอลต้องมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน นะอ่ะพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้านะครับฉะนั้นวันนี้ผมจบฮักกัยแล้วกันนะผมเลยห้านาทีแล้วเนี่ยนะ นะ โอเคพี่น้องวันนี้สรุปนิดหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราเรียนพระธรรมฮักกัยสิ่งที่เราได้คือในแง่ของพระวิหารคือพระเจ้าใส่ใจพระวิหารของพระเจ้านะฉะนั้นขอพี่น้องกลับไปอธิษฐานว่าเราวางระดับถูกต้องในชีวิตของเราหรือยังนะฮะถ้าไม่ถูกต้องก็อย่าอย่าดำเนินต่อไปให้หยุดบ้างนะแล้วกลับมาทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้านะฮะฉะนั้นเราจะทำสิ่งที่ถูกใจพระเจ้ามากกว่าถูกใจเราไหมครับเห็นไหมเราขอบคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในเวลานี้เราได้เห็น หัวใจของพระเจ้าที่รักพระวิหารของพระเจ้าอย่างมากและพระเจ้าจึงตำหนิอิสราเอลและเพื่อให้อิสราเอลได้สร้างพระนิเวศของพระเจ้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่ถ้อยคำนี้มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายที่นี่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าเราจะสร้างพระนิเวศของพระเจ้าต่อไปนะจนกว่าจะสำเร็จพระบิดาเจ้าเพื่อเราถวายพระเกียรติพระสิริแด่พระเจ้าขอพระอวยพรพวกเราอาจจะมีบางอย่างที่เป็นปัญหาอาจจะมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นในการขบวนการในการสร้างพระบิดาเจ้าแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำเราจนสำเร็จได้ขอบคุณสรรเสริญพระองค์อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับ